สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับพี่กับคลิปนี้คลิปนี้จะมาสอนอะไรจะมาสอนแต่งหน้าในลุคนี้นั่นเองนะฮะซึ่งถูกเรียกร้องกันมาแล้วก็เป็นตามในไอซงไอจีว่าเฮ้ยสีตาแบบนี้ใช้แบรนด์อะไรวะปากสีนี้แบรนด์อะไรผมขอบอกเลยว่าแบรนด์ไทยจ้าวันนี้และไม่ยากเลยยังไงก็ไปลองแต่งตามกันดูนะจ๊ะ โอเคฮะก็มาเจอกับใบหน้าที่ดูโล่งโล่งเตียนโล่งโจ้งโงงโต้งมากเลยนะอย่างแรกเดี๋ยวขอลงรองพื้นนะคะลงบำรุงรองรองพื้นเตรียมผิวหน้าให้พร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนกันต่อไปดีกว่าจ้า หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะก็จะดูโลนๆอีกแล้วนะฮะเราจะมาใช้ไฮไลท์และ shading ของ Super Mom Palette นี้อีกแล้วนะฮะเป็นเนื้อครีมเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะใช้สีสว่างลงก่อนละกันนะฮะพี่จะใช้สีนี้ สีนี้ลงก่อนจุดไฮไลท์ของเรานะคะเพื่อจะให้หน้าของเรามันดูพุ่งแบบสไตล์ไซฟอลอ จุงเลย เอาใจจริงก็คือชอบแต่งฝรั่งมากกว่าแต่งแบบคนไทยเอ้ยแต่งแบบเกาหลีนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเราแต่งฝรั่งมันได้แบบใช้ skill ต่างๆมากมายอันนี้ใช้แป้งซูเปอร์มัมนะคะเวอร์พี่ใช้เป็นสีตัวนี้ผสมสองสีนี้คือสีนี้นะเห็นไหมว่ากล้องอยู่ไหนอะสีนี้กับสีนี้เปลี่ยนกล้องใหม่งงเวอร์แล้วก็จะมาเฉดหน้าของเรา จริงก็แล้วแต่หน้าคนนะแต่ทำยังก็ได้ให้มันดูสวยอ่ะวันนี้ใช้ฟองน้ำซูเปอร์มัมค่ะเกลี่ยจากที่สว่างก่อนนะซองนะมันดีมากอันนี้เจ้พูดเลยว่ามันโอเค อ่ะเสร็จแล้วเราจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะมาลง shading ของเรามันดีตรงที่ว่าเห็นไหมเห็นไหมกล้องอยู่นะมีในปลายตัดด้วยมันก็จะสามารถแบบเนี่ยตรงที่แบบ shading มันจะเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะพอดี เรามาลงแป้งฝุ่นตัวใหม่นะฮะโอ้โห item เออกิดการ์ดแป้งฝุ่นอันนี้ของซูเปอร์มัมตัวใหม่เลยนะคะก็จะเป็นตัวที่มีทั้งหมดสี่สีพี่แปะให้ดูอ่เห็นไหมมันจะมีทั้งหมดสี่สีนะคะก็คือมีสีเขียวสีเขียวบ้างเลยวะเขียวฟ้าขาวชมพูนะตัวนี้ก็เป็น translucent ซึ่งเหมาะกับทุกภาพผิวนะคะแล้วตัวด้วยสีนี้มันก็แบบพอมาผสมกันนะมันก็จะดูกระจ่างกระจ่างใสนี่ตัวนี้ข้อดีของมันคือมันจะมี shimmer แบบเล็กๆไม่ใช่ shimmer แบบ มหากาพย์ shimmer แต่เป็น shimmer ที่แบบเออพอใช้ได้จริงเพราะบางยี่ห้อเนี่ยพอบอกปุ๊บว่าเฮ้ยแป้งมี shimmer โอ้โหทาไปปุ๊บจากหน้ามันย่องมากเอาไข่มาต่อก็คิดว่าคงจะคงจะใช่แล้วล่ะทอดไข่กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเอเสร็จเรียบร้อยนะคะจากแบบครีมเราก็จะต้องมาใช้แบบฝุ่นลงลงเพื่ออะไรน้องบอกทำไมลงแล้วลงอีกแน่นอนค่ะน้องพี่พูดประจำเสมอว่าเราลงด้วยนี้แล้วมันก็อาจจะถูกกลบถูกกลืนนะฮะเราก็ต้องลงด้วยตัวฝุ่นอีกทีนึงเพื่อให้มันดูชัดขึ้นใช้สีตรงนี้นะฮะสีกลางนะสีกลางมองเห็นปะวะอ่ะมองเห็นนะสีกลางค่ะลงบริเวณไฮไลท์ที่เราลงไปตรงช่วงแรกเมื่อกี้เลยเพื่อให้หน้าของเรานั้นยังพุ่งอยู่ โอเค เสร็จปุ๊บต่อมาฮะ เรามาลงสีเข้มดีกว่า พี่ใช้สองสีผสมกันนะ สีนี้กับสีนี้ ผสมกันแล้วก็เฉดให้หน้าของเรานั้นพิง โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาสู่วิธีการเขียนคิ้วกันดีกว่า วันนี้พี่จะหยิบ palette ใหม่ของซุปเปอร์มัมตัวนี้นะฮะ มิลลิโอ้ยอ่านชื่อยากจุงครับเบลลิสนาคอลเลคชันตัวนี้มันจะเป็นคอลเลคชันสีนี้ มันสามารถใช้เขียนคิ้วได้นะคะ พี่ก็จะใช้สีนี้นะ สีเนี้ย สีเนี้ยเห็นไหมสีออกน้ำตาลที่แบบขัดเบ้าได้ตัวนี้ เราก็จะใช้มาเขียนคิ้วกันแบบจุกๆที่ที่แบบว่าเขียนคิ้วแล้วคมนะฮะ เอาแปรงมาฉีดน้ำแร่ไปนิดหนึ่งที่ปลายแปรง ตุ่มไปที่สีของมันนะฮะ ก่อนที่จะแต่งตาเลยเดี๋ยวเจ้ขอเขียน inner eye ก่อนเพราะว่าตาวันนี้จะเข้มแบบเข้มไปไหนวะ โอเคลงตาก่อนนะครับ ก็จะลงเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าวันนี้จะแต่งดูอาราอาราแน่นอนว่าวันนี้เราแต่งตาเข้มอ่ะแล้วคนมันจะกลัวว่าตาของเราเนี่ยมันจะเลอะไหมหยิบมาเลยค่ะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะฮะ ของซูเปอร์มัมเคาะใส่ฝาก็ได้หรือใส่มือก็ได้นะ เอาที่แบบใกล้ๆ แล้วก็เอาแปรงของมันครับ มาลองว่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เรานั่นจริงๆต่อมาจ้าหยิบ palette เดิมอีกที่เรา เขียนคิ้วอะคะมีการเป่านิดนึง หยิบสีดำจ้ะ เอาสีดำนะฮะมาเกลี่ยนิดนึงเพื่อให้เกิดการกระจายของสี น้องหลายคนบอกว่ากลัวมันจะเกลี่ยไม่ออก ก็เกลี่ยไปจนกว่ามันจะออกอะลูก <laughs> พี่ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง ก็แบบว่าค่อยๆถูไป อาจจะนานเป็นวันเป็นปีเลยเนาะก็ต้องเกลี่ยนะ เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้ มาจ้า palette เดิมเลยพี่จะหยิบสีม่วงนี้นะ จะบอกว่าเป็นสีม่วงที่เฮ้ยสวย สวยมากค่ะ เราจะลงทั้งบนและล่าง แล้วจ้ามาหยิบอีก palette หนึ่งนะฮะ ก็จะใช้เป็น palette Barina Technical Collection เหมือนเดิมก็คือจะใช้ตัวสีตัวนี้นะฮะ สีตัวนี้เห็นปะ มันจะออกเลื่อมๆหน่อย เราจะลงช่วงบริเวณกลางๆตาของเรา โอเค เสร็จแล้วจะมาสีอีก palette หนึ่งนะฮะ ตัวนี้เห็นไหมจะบอกว่าสีนี้นะคะ ไปแอบเมามา แม่เล็กบอกแล้วว่าเป็นสีที่แพงที่สุด ใช้มือค่ะ ใช้นิ้วมือของเรา ค่อยๆจับมันนิดนึงนะคะ แล้วก็ลง มันจะเหลือบ อธิบายไม่ถูกนะ มันจะเหลือบเขียวเหลือบทองเหลือบม่วง คนคิดก็คิดได้เนาะถ้าออกมาแล้วแบบเออ ดีว่ะเอาหยิบสีนี้นะครับ ออกสีเหลืองๆนิดนึงนะ มาคัดช่วงขอบของตาเรานะ ให้มันดูแบบ เวอร์วังต่อไปนะฮะ ก็คือเนี่ยมาตีกับช่วงขอบของเรา ให้มันแบบ ให้มันมันมันมีการไล่ layer ขึ้นไป สรุปติดคิ้วมากตอนนี้ ตาวันนี้จ้าหยิบเป็น palette highlight shading นะฮะ ตัวนี้ของซูเปอร์มัมตัวใหม่มาจิกกันนะ วันนี้ใช้สีนี้นะฮะ นี่เห็นไหม มาจิกช่วงบริเวณหัวตาหาแปรงสะอาดกัน สีแก้มวันนี้นะฮะใช้ของซูเปอร์มัมเหมือนกันนะฮะใช้ตาทำไมไม่ค่อยมองกล้องไม่ค่อยชินสีอ๋ออะไรวะ คลิปบลิงก์ลอสนี่ฮะลงนิดนึงช่วงแก้มของเรา ถึงจุดสุดยอดของเราเราจะมาลงไฮไลท์ของนี้ซูเปอร์มัมนะฮะตัวนี้จิ้มไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขอจิ้มสีแรกก่อนนะพี่จะลงสีตัวนี้ครับสวยมากสีด้านนี้นะเราจะมาลงไฮไลท์ช่วงโหนกคิ้วก่อนนะ เคลิปสติกวันนี้นะคะพี่ขอหยิบเป็นตัวนี้นะฮะ Paradise Kiss เอส เอ็ม สิบเอ็ด โอเคเรียบร้อยแล้วฮะก็จะได้เป็นประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวขอไปแต่งตัวแต่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะแล้วมาดูว่าหลังจากที่แต่งหญิงเราเป็นยังไง Hey girl โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะก็หลังจากใส่วิกก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้อย่างที่บอกว่าลุคนี้เน้นสีคอลเลคชันใหม่จากซูเปอร์มัมทั้งหมดเลยเห็นไหมว่าถึงความสะพรึงของตาเรา อ่าไปลองแต่งกันตามดูนะคะแล้วก็ไปสอยกันมาใช้ดูพี่บอกเลยว่ามันเป๊ะแล้วมันเลิศมากๆโอ้ยวิกเธอเลิก อ่าอ่าอ่าได้อยู่นะจ๊ะยังไงก็ไปลองดูแล้วกันนะคะส่วนพี่ขอไปแล้วนะ บ๊ายบาย